สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนการใช้ VBA Excel ในการหา Last row นะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่ด้วยกัน 11 บรรทัดนะครับ มีข้อมูลลูกค้าที่อยู่ รหัสไปรษณีย์นะครับ ผมจะหาว่า Last row นะครับของคอลัมน์ A เนี่ย อยู่ที่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือ เปิดหน้า VBA ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเขียนได้เลย เขียนว่า sub last data นะครับสำหรับ last row เราจะเขียนว่า last row เท่ากับ this workbook นะครับ dot worksheet แล้วก็ใส่ชื่อชีตที่เราจะทำการหานะครับ ก็คือชีต data dot cell row dot count comma comma ด้วยคอลัมน์ที่เราต้องการหาคือคอลัมน์ที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นใส่ dot change xl up dot row สุดท้ายนะครับผมจะให้โชว์ message box ด้วย แล้วก็เซฟแล้วก็ตัดปึ้งได้คำตอบก็คืออยู่ในแถวที่ 11 นะครับ